สวัสดีค่ะ เรียนคณิตศาสตร์กับคุณครูสิริลักษณ์นามนวลนะคะ ยังคงอยู่ในเรื่องของเวลานะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลา ซึ่งเป็น ชั่วโมงสุดท้ายสำหรับบทที่เจ็ดเรื่องเวลานะคะ ไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เจอกันในบทที่เจ็ดเรื่องเวลาซึ่งเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับนักเรียน วันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่อง การแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาครับ ถ้านักเรียนเรียนจบคลิปนี้แล้วเนี่ย นักเรียนก็จะได้ความรู้ในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลา และระยะเวลาครับ เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยครับนักเรียน นักเรียนดูโจทย์ปัญหาข้อนี้ครับ ต้นกล้าอายุแปดปี ต้นอ้ออายุสิบสองปี ทั้งสองคนอายุรวมกันกี่ปี จากโจทย์ปัญหานี้ครับนักเรียนโจทย์ถามอะไรครับ โจทย์ถามว่า ทั้งสองคนอายุรวมกันกี่ปี ถูกไหมครับ และโจทย์บอกอะไรมาบ้างครับนักเรียน แน่นอนที่สุดครับอย่างแรกที่โจทย์บอกมาก็คือ ต้นกล้าอายุแปดปีครับ แล้วก็โจทย์ก็บอกมาอีกว่าต้นอ้ออายุสิบสองปีครับ เอ๊นักเรียนครับระหว่างต้นกล้ากับต้นอ้อใครอายุมากกว่ากันครับ ใช่แล้วครับต้นอ้ออายุมากกว่านะครับต้นอ้ออายุสิบสองปี นะครับต้นกล้าอายุแปดปีแต่โจทย์ถามว่าทั้งสองคนอายุรวมกันกี่ปี นักเรียนจะหาคำตอบข้อนี้ได้อย่างไรครับ ใครจะ อธิบายให้คุณครูฟังได้บ้างไหมครับ ขุนมาช่วยอธิบายครับนักเรียน ขุนบอกว่าก็นำอายุของต้นกล้ากับของต้นอ้อ มารวมกันครับ ก็คือหาคำตอบได้จากแปดบวกสิบสองนั่นเอง โจทย์ปัญหาข้อนี้ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียน เราก็สามารถหาได้โดยการนำอายุของทั้งสองคน มาบวกกันครับ แล้วแปดบวกสิบสองเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน ไม่ยากเลยนะครับนักเรียนก็สามารถหาผลบวกได้ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ คุณครูได้ยินเสียงบอกว่าได้เท่ากับยี่สิบเก่งมากครับนักเรียน นำแปดบวกกับสองใช่ไหมครับสิบสองมีสองอยู่ในหลักหน่วยแล้วก็ มีหนึ่งอยู่ในหลักสิบ สิบสองก็คือสิบกับสองนำสองไปบวกกับแปดได้เป็นสิบแล้วก็รวมกับสิบที่เหลือก็เป็นยี่สิบนั่นเอง ดังนั้น ทั้งสองคน มีอายุรวมกันเท่ากับ ยี่สิบ ปีครับนักเรียน เอ ในการแก้โจทย์ปัญหาเราบอกว่าอย่างไรครับนักเรียนเมื่อได้คำตอบแล้ว อย่าเพิ่งดีใจนะครับ เราควรจะต้องตรวจสอบคำตอบ หรือตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วยครับนักเรียน ถ้าเรานำอายุของทั้งสองคนมารวมกัน ผลรวมหรือผลบวกที่ได้ ควรจะต้องมากกว่า สิบสอง ใช่ไหมครับ แล้ว ยี่สิบ มากกว่า สิบสอง ไหมครับนักเรียน ยี่สิบ มากกว่า สิบสอง เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราหาได้สมเหตุสมผลนั่นเองครับ อย่างที่ใบบัวบอกมา ยี่สิบ เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ เพราะถ้านำอายุของทั้งสองคนมารวมกันคำตอบควรจะต้องมากกว่า สิบสอง ซึ่งคำตอบของเราคือ ยี่สิบ มากกว่า สิบสอง ดังนั้นคำตอบนี้จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลครับนักเรียน นี่คือตัวอย่างโจทย์ปัญหาข้อแรกครับนักเรียน ยากไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ เราไปดูโจทย์ปัญหาข้อที่สองต่อเลยครับนักเรียน โจทย์ข้อนี้ครับนักเรียน แก้วตาใช้เวลาวาดภาพ สามสิบห้า นาที นาลีใช้เวลาวาดภาพ ยี่สิบแปด นาที ยี่สิบแปด นาที นาลีใช้เวลาวาดภาพน้อยกว่าแก้วตากี่นาที หาคำตอบได้อย่างไรครับนักเรียน แน่นอนครับแก้วตาเนี่ยวาดภาพใช้เวลา สามสิบห้า นาทีใช่ไหมครับ นาลีใช้เวลาวาดภาพ ยี่สิบแปด นาที ยี่สิบแปด น้อยกว่า สามสิบห้า แต่โจทย์ถามว่านาลีใช้เวลาวาดภาพน้อยกว่าแก้วตากี่นาที สิ่งที่โจทย์ถาม นาลีใช้เวลาวาดภาพน้อยกว่าแก้วตากี่นาที ถูกไหมครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องหาคำตอบให้ได้ โจทย์บอกอะไรมาให้ครับนักเรียน โจทย์บอกมาให้ว่าแก้วตาใช้เวลาวาดภาพ สามสิบห้า นาที ส่วนนาลีใช้เวลาวาดภาพ ยี่สิบแปด นาทีครับ เราเห็นอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า ยี่สิบแปด น้อยกว่า สามสิบห้า แต่คำถามก็คือว่านาลีใช้เวลาวาดภาพน้อยกว่าแก้วตากี่นาที ถ้าคุณครูให้แถบแสดงระยะเวลาของแก้วตาเป็นดังที่นักเรียนเห็นนะครับ เป็นแถบสีฟ้านะครับ แสดงระยะเวลาที่แก้วตาใช้วาดภาพ สามสิบห้า นาที ครูจะถามนักเรียนว่า แล้วแถบแสดงระยะเวลาในการวาดภาพของนาลีจะยาวกว่าหรือสั้นกว่าของแก้วตาครับ นักเรียนตอบได้ไหมครับ ใช่แล้วครับ แถบแสดงระยะเวลาในการวาดภาพของนาลีควรจะสั้นกว่าของแก้วตา เพราะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่านาลีใช้เวลาวาดภาพน้อยกว่านั่นเอง เป็นแบบนี้ครับนักเรียน เก่งมากครับ นี่คือแถบแสดงระยะเวลาของนาลีที่ใช้เวลาวาดภาพ ยี่สิบแปด นาที ซึ่งสั้นกว่าของแก้วตา ส่วนที่ขึ้นสัญลักษณ์ปีกา มาแบบนี้ครับนักเรียน แสดงอะไรครับนักเรียน นี่คือแสดงระยะเวลาที่ แก้วตาใช้เวลาวาดภาพ มากกว่านาลีถูกไหมครับหรือพูดอีกอย่างหนึ่งได้ว่า ช่วง ความยาวตรงนี้ครับที่เป็น เอ่อเครื่องหมายปีกกาตรงนี้ อาจแสดงระยะเวลาที่นาลี ใช้วาดภาพน้อยกว่าของแก้วตานั่นเอง คือแบบนี้ครับนักเรียน นะครับ เวลาที่นาลีใช้น้อยกว่าแก้วตา ดังนั้น เราสามารถหา ว่านาลีใช้เวลาวาดภาพน้อยกว่าแก้วตากี่นาทีได้อย่างไรครับเราก็คือหาส่วนที่ ตรงนี้นั่นเองนะครับที่เป็นเครื่องหมายปีกกาตรงนี้ครับว่า น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ ก็คือนำสามสิบห้า ลบด้วย ยี่สิบแปดใช่ไหมครับก็คือแทนความยาวในส่วนที่ อยู่ตรงเครื่องหมายปีกกาตรงนี้นะครับนำสามสิบห้าลบด้วยยี่สิบแปดนะครับก็จะเท่ากับส่วนที่เป็นเครื่องหมายปีกกาตรงนี้นะครับ ดังนั้น สามสิบห้าลบด้วยยี่สิบแปดเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน นักเรียนหาผลลบได้ไหมครับ หาได้หาได้ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียนอาจจะใช้วิธีการตั้งลบก็ได้นะครับลบ ทีละหลักเริ่มจากหลักหน่วยแล้วก็ไปหลักสิบซึ่งผลลบที่แก้วตาหามาได้ก็คือเท่ากับเจ็ดนั่นเอง เราจึงได้คำตอบว่า นาลีใช้เวลาวาดภาพน้อยกว่าแก้วตาเจ็ดนาทีนั่นเองครับนักเรียน ยากไหมครับ โจทย์ปัญหาข้อนี้ มีคำว่า น้อยกว่านะครับเข้ามาเกี่ยวข้อง เราก็สามารถใช้การ วาดภาพประกอบนะครับใช้แถบแสดงระยะเวลาของแก้วตากับแถบแสดงระยะเวลาของนาลีแล้วหาส่วนที่สั้นกว่าตรงนี้ครับว่า สั้นกว่าอยู่เท่าไหร่นะครับก็หาได้โดยการนำสามสิบห้าลบด้วยยี่สิบแปดนั่นเองเอ๊ะแล้วคำตอบที่ได้เนี่ยนักเรียนคิดว่าสมเหตุสมผลไหมครับ นักเรียนทำอย่างไรดีครับ ก็นำส่วนที่ เป็นเจ็ดนาทีตรงนี้ครับรวมกับระยะเวลาที่นาลีใช้วาดภาพยี่สิบแปดนาทียี่สิบแปด บวกกับเจ็ดซึ่งแทนตรงนี้ครับจะต้องเท่ากับสามสิบห้าถูกไหมครับแล้วยี่สิบแปดบวกกับเจ็ดเท่ากับสามสิบห้าไหมครับ ใช่แล้วครับยี่สิบแปดบวกเจ็ดเท่ากับสามสิบห้าดังนั้นคำตอบที่เราหาได้จึงเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนั่นเอง ต้นกล้าก็มาพูดซ้ำอีกทีครับว่าเจ็ดเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลเพราะนำระยะเวลาที่วาดภาพน้อยกว่า บวกกับ ระยะเวลาที่นาลีวาดภาพจะเท่ากับระยะเวลาที่แก้วตาวาดภาพนั่นเองซึ่งเจ็ดบวกยี่สิบแปดเท่ากับสามสิบห้านำ ระยะเวลาตรงนี้ครับที่เราหาได้รวมกับระยะเวลาของ ที่นาลีใช้วาดภาพ สองส่วนนี้บวกกันจะต้องเท่ากับสามสิบห้านาทีก็เท่ากับระยะเวลาของที่แก้วตาใช้วาดภาพนั่นเองครับ ผ่านไปสองข้อแล้วนะครับนักเรียนเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูโจทย์ข้อที่สามกันครับ โจทย์ข้อนี้นิดใช้เวลาอ่านหนังสือสองชั่วโมง แนนใช้เวลาอ่านหนังสือมากกว่านิดหนึ่งชั่วโมง แนนใช้เวลาอ่านหนังสือกี่ชั่วโมง โจทย์ถามอะไรครับนักเรียน โจทย์ถามว่า แนนใช้เวลาอ่านหนังสือกี่ชั่วโมงครับ และโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างครับนักเรียน โจทย์บอกมาว่า นิดใช้เวลาอ่านหนังสือ สองชั่วโมง แนนใช้เวลาอ่านหนังสือมากกว่านิด หนึ่งชั่วโมง คุณครูถามว่าแนนใช้เวลาอ่านหนังสือมากกว่าหรือน้อยกว่าสองชั่วโมงครับ นักเรียนตอบได้ไหมครับ ใช่แล้วครับแนนจะต้องใช้เวลาอ่านหนังสือมากกว่าสองชั่วโมงแน่นอนเพราะเขาบอกว่า แนนใช้เวลาอ่านหนังสือมากกว่านิด แสดงว่าแนนต้องใช้เวลาอ่านหนังสือมากกว่าสองชั่วโมงเพราะนิดอ่านหนังสือใช้เวลาสองชั่วโมงนั่นเองครับ ถ้าคุณครูกำหนดให้แถบ ที่ปรากฏนี้แทน ระยะเวลาที่ นิดใช้อ่านหนังสือ นะครับสองชั่วโมงนี่คือแถบแสดงระยะเวลาที่นิดใช้อ่านหนังสือสองชั่วโมง ครูถามว่า ถ้าแนน ใช้เวลาอ่านหนังสือเท่ากับนิด จะเกิดอะไรขึ้นครับ แนนใช้เวลาอ่านหนังสือเท่ากับนิด แถบแสดงระยะเวลาที่แนนใช้อ่านหนังสือจะมีความยาวเท่ากับ แถบที่แสดงระยะเวลาที่นิดอ่านหนังสือถูกไหมครับ เห็นแถบของแนนไหมครับนี่คือ แนนใช้เวลาอ่านหนังสือเท่ากับนิดสองชั่วโมงแต่โจทย์เขาบอกว่าแนนใช้เวลาอ่านหนังสือมากกว่านิดหนึ่งชั่วโมง ดังนั้น เราก็ต้องต่อแถบความยาว ของแนนนะครับ ยาวออกไปอีกนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับแบบนี้เพราะเขาบอกว่าแนนใช้เวลาอ่านหนังสือ มากกว่านิด หนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นส่วนที่ยาวกว่าตรงนี้ครับก็คือแทนระยะเวลาที่แนนอ่านหนังสือมากกว่านิดหนึ่งชั่วโมงนะครับ อย่างนี้เราหาคำตอบได้ยังไงครับนักเรียน ถ้านักเรียนพิจารณาแถบแสดงระยะเวลาในการอ่านหนังสือของแนน ก็จะเห็นว่าเราสามารถหาคำตอบได้โดย นำสอง บวกกับหนึ่ง ถูกไหมครับนักเรียน ก็จะแสดงระยะเวลาที่แนนใช้อ่านหนังสือนั่นเอง เราก็หาคำตอบได้แบบไม่ยากเลยใช่ไหมครับว่าแนนใช้เวลาอ่านหนังสือสองบวกหนึ่งเท่ากับสามชั่วโมงนั่นเอง และคำตอบนี้สมเหตุสมผลไหมครับนักเรียน สมผลสมเหตุสมผลแน่นอนครับ เพราะเขาบอกแล้วว่าแนนใช้เวลาอ่านหนังสือมากกว่านิด นิดอ่านหนังสือใช้เวลาสองชั่วโมง เพราะฉะนั้นสามมากกว่าสอง นั่นคือแนนใช้เวลาอ่านหนังสือมากกว่านิด สามมากกว่าสอง จึงเป็นคำตอบที่ สมเหตุสมผล นะครับ ยากไหมครับ อ่า แก้วตามาย้ำให้อีกทีครับนักเรียน ว่าสามเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลแล้ว เพราะแนนใช้เวลาอ่านหนังสือมากกว่านิด คำตอบจึงควรมากกว่าสองชั่วโมง และสามมากกว่าสองนั่นเองครับนักเรียน ไปดูข้อ ที่สี่ครับ ซึ่งเป็นโจทย์ปัญหาข้อสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับนักเรียน โจทย์ว่าอย่างไรครับ ทาดาออกเดินทางจากบ้านเวลา เจ็ดนาฬิกา ใช้เวลาในการเดินทางไปโรงเรียน สามสิบ นาที ทาดาไปถึงโรงเรียนเวลาใด เอ๊ะนักเรียนครับ โจทย์ข้อนี้ ถามอะไรครับนักเรียน โจทย์ถามว่าทาดาไปถึงโรงเรียน เวลาใด โจทย์กำหนดอะไรมาให้ครับ โจทย์กำหนดมาว่าทาดาออกจากบ้านเนี่ยเวลา เจ็ดนาฬิกา ใช้เวลาไปโรงเรียน สามสิบ นาที สังเกตโจทย์ข้อนี้นะครับนักเรียน สามตัวอย่างที่ผ่านมา คุณครูให้นักเรียนหาระยะเวลา ถูกไหมครับ โจทย์ถามหาระยะเวลา แต่โจทย์ข้อนี้ครับนักเรียน โจทย์ ให้หา เวลาสิ้นสุดของกิจกรรม โดยกำหนดเวลาเริ่มต้นมาให้ และบอกระยะเวลาในการทำกิจกรรมมาให้ และถามว่าเวลาสิ้นสุดของกิจกรรมคือเวลาใด เวลาเริ่มต้นของกิจกรรมคือ เจ็ดนาฬิกาถูกไหมครับ เวลาระยะเวลาที่กำหนดมาให้คือ สามสิบ นาที แล้วไปสิ้นสุดที่เวลาใดครับนักเรียน เราจะหาคำตอบนี้ได้อย่างไรครับ นักเรียนพิจารณารูปนาฬิกาต่อไปนี้ครับ รูปนาฬิกา นี้แสดงเวลาเริ่มต้น ใช่ไหมครับ ที่ดาดาออกเดินทางจากบ้าน ก็คือเวลา เจ็ดนาฬิกานั่นเอง แล้วใช้เวลาเดินทางไปโรงเรียนกี่นาทีครับ สามสิบ นาที เราใช้รูปนาฬิกาช่วยในการหาคำตอบได้ไหมครับ ได้นะครับนักเรียน ใช้เวลาเดินทางไปโรงเรียน สามสิบ นาที เราก็มาลอง นับช่วง ทีละห้านาทีของเข็มยาวนะครับลองดูว่าถ้าเข็มยาวเคลื่อนไป สามสิบนาทีเข็มยาวจะอยู่ใน ตรงกับตัวเลขอะไรนะครับ เริ่มเลยนะครับนักเรียน สิบสอง ถ้าเข็มยาวเคลื่อนมาที่ตัวเลขหนึ่งก็ใช้เวลาห้านาทีใช่ไหมครับครูก็จะเริ่มนับเลยนะครับ จากสิบสองไปหนึ่งก็เป็น ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ เข็มยาวเคลื่อนไปตรงกับตัวเลขหก แสดงว่าณเวลาที่ธาดาไปถึงโรงเรียนเข็มยาวจะเคลื่อนมาตรงกับ ตัวเลขหกนั่นเอง เข็มสั้นของเราก็ยังอยู่ที่ระหว่างตัวเลขเจ็ดกับตัวเลขแปดอยู่ใช่ไหมครับเพราะเข็มยาวของเราเคลื่อนไปไม่ถึงหนึ่งรอบเพราะฉะนั้นเข็มสั้นของเราก็จะเคลื่อนขยับไปหาตัวเลขแปดยังไม่เลยตัวเลขแปดนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังคงอยู่ระหว่าง เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกานั่นเองแต่เรารู้แล้วว่าเข็มยาวของเราอยู่ที่ ตัวเลขหกใช่ไหมครับเข็มยาวอยู่ที่ตัวเลขหก เข็มสั้นอยู่ระหว่างตัวเลขเจ็ดกับตัวเลขแปดแสดงเวลาใดครับ ใช่แล้วครับ แสดงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเอง นี่ครับ ถูกไหมครับนักเรียนเข็มสั้นของเราอยู่ระหว่างตัวเลขเจ็ดกับตัวเลขแปดและก็เข็มยาวของเราเคลื่อนมาอยู่ที่ตัวเลขหกอย่างที่คุณครูอธิบายไปแล้วซึ่งณเวลาตรงนี้ครับคือ เจ็ดนาฬิกา สามสิบนาที นะครับเราจึงได้คำตอบว่าธาดาไปถึงโรงเรียนเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองโจทย์ข้อนี้ยากไหมครับนักเรียน โจทย์กำหนดเวลาเริ่มต้นให้ โจทย์กำหนดระยะเวลามาให้หา เวลาณที่สิ้นสุดกิจกรรมนั่นเองครับนักเรียน หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะครับและโจทย์ข้อนี้เราสามารถใช้รูปนาฬิกาช่วยในการหาคำตอบได้ครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน หลังจากที่เรียนจบเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาแล้ว นักเรียนได้ข้อสรุปว่าอย่างไรครับ ใช่แล้วครับการแก้โจทย์ปัญหาเราสามารถทำได้โดยอ่านทำความเข้าใจกับปัญหาให้ดีครับ หาว่าโจทย์ กำหนดอะไรมาให้ โจทย์ถามอะไร นะครับแล้วก็วางแผนแก้ปัญหานะครับอาจจะใช้รูปนาฬิกานะครับ ช่วยในการหาคำตอบได้หรือใช้การวาดรูปอย่างที่คุณครูวาดแถบ แสดงระยะเวลาใช้เป็นแถบแสดงระยะเวลาออกมานะครับช่วยในการวางแผนแก้ปัญหาเมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะหาคำตอบได้อย่างไรก็ดำเนินการหาคำตอบนะครับตามแผนที่วางไว้เมื่อได้คำตอบแล้วก็อย่าลืมนะครับ ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วย นะครับ เท่านี้เองครับนักเรียนนักเรียนก็จะสามารถแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลาได้ อย่าลืมนะครับนักเรียนทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับจะได้เก่งคณิตศาสตร์กันทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ก็จบไปนะคะสำหรับเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลานะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบเก้าถึงหกสิบเอ็ด นะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ